สวัสดีวันที่สองพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่อง YouTube นะครับ ฟาร์มสุขข้างเรินนะฮะ มาอัปเดตผักกวางตุ้งให้ทุกท่านได้ชมกันนะฮะ อันนี้ผักกวางตุ้งอายุ ประมาณ สามสิบ วันนะครับ อายุประมาณ สามสิบ วัน ยังไม่ถึงอายุเก็บเกี่ยวนะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็จะเก็บละ เราจะเก็บแล้วครับ วันนี้นะฮะ จริงๆยังยังไม่ถึงอายุเก็บเกี่ยวนะครับ อีกอีกประมาณสองอาทิตย์นะครับ ถึงจะ ถึงแต่ว่าตอนนี้ก็โตมากนะครับ ตอนนี้ก็โตมากๆนะครับลำต้นอวบใหญ่นะครับ สวยงามนะฮะ สวยงามมากๆ นี่นะฮะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งที่เราปลูกในระบบไฮโดรโปนิกนะครับ เป็นไฮโดรน้ำนิ่งในกล่องโฟมนะครับ อ่า เป็นผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งเป็นเป็นผักไทยที่ที่ผมมองว่าโตไวมากนะครับ โตไวมากนะครับ อันนี้คือ สามสิบ วันนะครับ สามสิบ วันตั้งแต่เพาะเมล็ดนะฮะ ผมเพาะเมล็ด อ่า แล้วก็อนุบาลไว้ใน ในถาดเพาะ อ่า สิบสี่ วันนะครับ สิบสี่ วันหลังจากนั้นผมก็เอามาลงกล่องนะครับ เอามาลงกล่อง อายุรวมตอนนี้ก็ ก็ สามสิบ วัน ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันประมาณนี้แหละครับ ครับ อีกประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ก็จะถึงอายุเก็บเกี่ยว ก็ต้นก็จะใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ ก็ ก็ต้นใหญ่มากนะครับ สมบูรณ์มากด้วยนะครับ จะสังเกตนะครับ ด้านโน้นจะเป็นผักสลัดนะครับ ด้านโน้นจะเป็นผักสลัด แล้วก็อายุเท่ากันนะครับ อายุเท่ากันนะครับ มีอายุเท่ากัน แต่ว่าผักไทยอ่ะ กวางตุ้งพวกนี้จะโตไวมากนะครับ ที่ผมเคยปลูกมานะครับ ที่เป็นกวางตุ้งเนี่ย เป็นผักปวยเล้งอะไรพวกนี้จะเป็นผักที่โตไวมากนะครับ อ่า เป็นผักคะน้าเนี่ยอาจจะโตช้ากว่านิดนึง แต่ แต่ก็โตไวเหมือนกันนะครับ พอเข้าวันที่สามสิบเนี่ย เนี่ยพอเข้าช่วงนี้นะครับ วันที่สามสิบมันก็จะโตแบบวันต่อวัน วันต่อวัน จะสังเกตเห็นความโตมันเร็วมากนะครับ นี่นะฮะวันนี้พามาดู ผักกวางตุ้ง นะครับ อัปเดตผักกวางตุ้งให้ดูกัน นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู รากนะฮะ รากว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้คือ เป็นรากนะครับ ของผักผักกวางตุ้งนะครับที่เรา ในน้ำเนี่ยเป็นน้ำปุ๋ยนะครับ เป็นน้ำปุ๋ยเราฉีดไตรโคเดอร์มานะครับรอบ ไปสองรอบนะครับ เว้นระยะห่างอาทิตย์ละครั้งนะครับ เป็นเชื้อราดีนะครับ ผมใช้ไตรโคเดอร์มาของมอเกษตรนะฮะ นะครับระบบรากนะครับ นี่นะฮะ รากสวยนะครับรากขาว นะครับ รากขาวนะครับ สวย โอเคนะครับ ฝากช่อง YouTube ฟาร์มสุขข้างเรินนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe เพื่อท่านจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากฟาร์มสุขข้างเรินนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม การอัปเดต พืชผัก ทางช่องนะครับ ขอบคุณครับ